นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยจากกรณีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีผู้บริโภคกินอาหารสุดพิสดารด้วยการจับปูสดๆมาทำอาหาร ก่อนจะใช้มือหยิบปูที่ยังดิ้นนำเข้าปากกินโดยไม่ผ่านการปรุงให้สุก โดยระบุว่าการบริโภคอาหารในลักษณะแบบนี้ถือว่าไม่ถูกสุขลักษณะและก็ไม่ควรเลียนแบบค่ะ เนื่องจากว่าการกินปูดิบ กินอาหารสุกๆดิบๆที่ไม่ผ่านการปรุงให้สุก ไม่ผ่านความร้อน หรือใช้ความร้อนในระยะเวลาอันสั้น เช่น ยำปูสด ส้มตำที่หลากหลายรูปแบบ ลาบหมู ก้อยเนื้อ รวมถึงอาหารประเภทยำต่างๆ ที่มักจะมีการรวนเนื้อสัตว์ เอาแค่พอสุกเท่านั้น แล้วใส่เครื่องปรุง เน้นที่รสชาติเผ็ดและเปรี้ยวจัด อาจทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อโรคที่เป็นอันตรายในอาหารที่มากับวัตถุดิบได้นะคะ แล้วก็จะเสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ในปอด เพราะเวลาที่เรากินเข้าไปมีโอกาสที่ไข่หรือว่าตัวอ่อนของพยาธิจะติดเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเรานั้นไม่สามารถจะฆ่าให้ตายได้ ถึงแม้พยาธิจะไม่สามารถแพร่พันธุ์ในตัวของคนเราได้นะคะ แต่ว่าสามารถที่จะชอนไชเข้าไปในปอด แล้วก็ฟักตัวมีชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน ส่งผลให้มีอาการไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือด และในบางรายอาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ จึงต้องระมัดระวังในการบริโภคอาหารเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัย หากต้องปรุงอาหารที่มีปูเป็นส่วนประกอบหลัก ควรนำปูมาลวกให้สุกด้วยความร้อนก่อนนำมารับประทานนะคะ ทั้งนี้ก่อนนำวัตถุดิบมาปรุงอาหารจะต้องล้างน้ำให้สะอาดเพื่อลดการปนเปื้อนของเชื้อโรค พยาธิ สารเคมีที่ตกค้าง และต้องปรุงให้สุกโดยใช้ความร้อนให้อาหารสุกอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ต้องสุกถึงข้างในค่ะ และนอกจากนี้ควรแยกอาหารที่ปรุงสุกและที่ยังไม่สุกออกจากกัน ยึดหลักกินร้อน ใช้ช้อนส่วนตัว ล้างมือเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคที่มีอาหารและน้ำเป็นสื่อ เช่น โรคอาหารเป็นพิษ โรคอุจจาระร่วง แต่หากเลือกซื้ออาหารจากร้านค้า ร้านอาหาร เราควรสังเกตป้ายสัญลักษณ์ที่มีคำว่าอาหารสะอาด รสชาติอร่อย หรือ Clean Food Good Taste ที่กรมอนามัยได้รับรอง เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยของอาหารและร้านค้าให้กับผู้บริโภคค่ะ